เตือน คลิปนี้อาจจะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม งั้นคุณก็ดูจากเบื้องต้น เตือนแล้วนะ YouTube อย่าแบนนะ ทุกคนไม่ได้เห็นอะไรอ่ะอีที่ตาฟาด โอบังเกะ โอบังเกะ ช่วยด้วย โอ้ย โอ้ยติดติดติด เป็นไรไหมเพื่อนไม่เป็น ไม่วันเร็วเกินไม่ โอ้คันนี้ เฮ้ย คนเลย รถบุบเลย หยุดหยุด รถบุบหนึ่งส่วน แล้วคน ไม่ ถ้ามีคนรอดหนึ่งคนเท่ากับ เขาจะผ่านไปเลเวลต่อไป สีฟ้าแรงฤทธิ์ ตกลงไปเลย ตามมา โอ้ลงไปเก็บ โอ้สภาพหน้ารถนี่แบบเบี้ยวบิดแล้วอะ ไม่คน ไหนคน โอเค โอเค รอดแล้วหนึ่งชุด อีกชุดกำลังมา บินขึ้นไปแล้ว โอ้ เอารถไว้เตรียม จอดรถ โอ้ย ว้าว เบรกดี รถบุบตัวไหนหรือเปล่า รู้สึกจะไม่บุบแฮะ บุบแล้วแฮะ บุบเองได้ไงเนี่ย ลัน โอเคระเบิดไป ยืมรถหน่อย Yes sir, yes sir, yes sir. โอ้ นี่มันกะ เอาให้อันนี้ก็ได้เออ ไปต่อ นี่ถ่ายคลิปมากี่นาทีแล้ว6 นาทีมั้งนะ ขอโทษที่เสียงแปลกๆนะ ไม่อยากฟัง โอ๊ยสองคนอีกแล้ว ของกลับเลย อ่ะ โอเคได้ค่ะ เสียงกระโมเดิมแล้วดีขึ้น ไม่ดีขึ้นแล้ว ได้เลย โอ๊ย โอ๊ยโอ้ บุบหน้า บุบหลัง มันจะบุบ เห็นไหมมันจะบุบ <coughs> เห็นไหมนะมันจะบุบเนี่ยโอ้ มันบุบแล้ว ส่วนที่เหลือ ตามระเบียบ ยิงทะลุท่อได้ไหม ไม่ได้ ถ้าคุณผู้ชม <coughs> คอมเมนต์ให้ผมว่าให้เสกโอบังกะโอบังกะโอบังกะ เยอะ ผมจะเสกให้ดูแต่มันลบไม่ได้ ผมต้องรีแบบ นั่นตัวอะไร ให้เดินลงไปหา S S บูตูน โฟโต้ This is the Fortnite. Fortnite เออ เอาไปไหนอีก นัด โอ๊ยหลบไปด้วย ดวงดีนะ มันก็ตายเลย ไอ้ซอมบี้ melon เหรอ ซอมบี้ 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 ไปวิ่ง คราวนี้ผมอมตะครับ แล้วต่อกัน part 2